หมอเงินหมอความ
สมมุตินะครับว่าเรามีเงินออมเหลืออยู่เดือนละสัก 10,000 บาท แล้วเราอยากจะลงทุนระยะยาว 5-7 ปี สนใจลงทุนในกองทุนรวมที่ลงทุนในหุ้นคำถามที่หลายคนอยากได้คำตอบก็คือว่าเราควรลงทุนในกองทุนหุ้นประเภทไหนที่จะสามารถตอบโจทย์อันนี้ได้ วันนี้รู้เรื่องลงทุนกับกองทุนบัวหลวง โดยคุณเสกสรรโตวิวัฒน์จะมีคำตอบให้กับเราครับ
รู้เรื่องลงทุนกับกองทุนบัวหลวง
ตอนนี้ก็มีหลายคนที่สนใจในกองทุนรวมนะฮะโดยเฉพาะการลงทุนในหุ้นเนี่ยนะฮะเพราะหลายคนบอกว่ามันอาจจะเป็นการตอบโจทย์ที่น่าสนใจ แล้วก็ กรณีคำถามที่ถามมานี่บอกว่ามีเงินออมพอจะเหลือเดือนละสัก10,000 บาท ต่อเดือนอยากจะลงทุนต่อเนื่องสัก 5-7 ปี คุณเสกสรรมีคำแนะนำไหมครับควรจะลงทุนในกองทุนหุ้นประเภทไหนอย่างไรมันต้องดูปัจจัยอะไรบ้าง
คือถ้าจะลงทุนในกองทุนหุ้นเนี่ยนะครับก็ต้องคุยกันว่าผู้ลงทุนนั้นเนี่ยรับความเสี่ยงได้และระยะเวลาการลงทุนเนี่ยต้องนานพอ
อืม
ถามว่าทำไมต้องนานเพราะหุ้นมันผันผวนเนี่ยครับ
ครับ
บางทีมันขึ้นมันลงอย่างปีที่ผ่านมาเราก็เห็นนะครับต้นปีเป็นยังไงกลางปีปลายปีมันเหวี่ยงตลอดเวลาเราบอกว่าถ้ามันระยะสั้นๆแค่ปี2ปีเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับผู้ลงทุนในกองทุนหุ้นนะเพราะวันที่คุณต้องการจะขายเพื่อใช้เงินมันอาจจะเป็นจังหวะที่มันขาดทุนอยู่ก็ได้
ครับ อืม ครับ
แต่ถ้าสมมุติเวลานานพออย่างเคสนี้คือ 5-7 ปีแสดงว่ามันจะผันผวนยังไงมันก็ยังมีระยะเวลาที่มันเป็นรอบขาขึ้นของมันนะครับโอกาสที่มันจะ
อืม อืม
ถือว่า สามารถลงทุนแล้วสร้างผลตอบแทนได้นะครับก็เป็นโอกาสที่เหมาะสมกว่าสำหรับ 5-7 ปีนะครับทีนี้บอกว่าลงทุนได้เดือนละ10,000
อืม
บาทพูดง่ายๆก็คือลงมาทุกเดือนน่ะเดือนละ 10,000เหมือนถัวเฉลี่ยเก็บไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับอย่างนี้เนี่ยแนะนำครับเพราะผู้ลงทุนเนี่ยไม่ต้องไปเสี่ยงกับราคาใดราคาหนึ่งไม่ต้องไปหาเงินก้อนมาลงทีเดียวได้เงินมา
อืม ครับ ไม่ต้องดูจังหวะ
ใช่ก็ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ค่อยๆใส่ไปนะครับแล้วถามว่าแล้วอย่างเงี้ยจะลงกองแบบไหนดีลงยังไงดีผมเรียนว่าการลงทุนเป็นเรื่องของอนาคต
ครับ
นะครับเวลาเราดูผลตอบแทนย้อนหลังของกองแต่ละกองกองนั้นดีกองนี้ดีเนี่ยมันก็จะมีหลากหลายมากเลยล่ะว่าคุณจะดูช่วงไหนยังไง
อืม ครับ
แต่วิธีคิดวิธีหนึ่งที่อยากจะแนะนำกับผู้ลงทุนที่จะซื้อกองทุนหุ้นเลยนะครับ ขอให้คุณเช็คหรือคุณดูว่าไอ้กองทุนกองนั้นเนี่ยเขาจะเอาเงินของคุณไปทำอะไร
อืมไปลงทุนในอะไร
ใช่หรือว่าลงทุนโดยใช้วิธีคิดอะไร
อืม
นะครับยกตัวอย่างของกองทุนบัวหลวงเองเนี่ยเราจะมีวิธีคิดก็คือเราจะหาธีมหรือหาแนวทางอนาคตเทรนด์ของประเทศเทรนด์ของโลกว่าอนาคตเป็นอย่างไรอย่างเช่นตอนนี้อย่างเช่นเรื่องของ
ครับ
การขยายตัวของชุมชนเมืองนะครับหมายถึงว่าเมืองมันขยายตัวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ อืม
อย่างอำเภอเมืองในจังหวัดต่างๆนะครับแต่ก่อนก็เป็นอาจจะเป็นอำเภอที่ไม่ได้ใหญ่มากเดี๋ยวนี้ก็เติบโตไล่ๆไล่ๆกรุงเทพมีอะไรก็เริ่มมี
ครับ
shopping mall เริ่มมีอะไรขยายเหมือนกรุงเทพนะครับ
อืม วิถีชีวิตมันเปลี่ยน
ใช่หรือพฤติกรรมของคนก็เปลี่ยนไป
อืม
นะครับแต่ก่อนอย่างสมมุติคุณโก้เองอยากทานกาแฟสักแก้วหนึ่งสมัยก่อนทำยังไงครับ
ก็ชงกาแฟที่ออฟฟิศ
ถ้าตอนนี้อยากกินกาแฟสักแก้วหนึ่งทำยังไงครับ
ก็เดินไป กาแฟนางเงือก
ซื้อร้านใช่ไหมครับนี่คือตัวอย่างของพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเราก็ดูว่าเอ๊ะเวลาคนหรือสังคมมันมีอะไรเปลี่ยนและอะไรที่ได้ประโยชน์
ครับ อืม
ธุรกิจกิจการแบบไหนที่มันเหมาะที่มันได้ประโยชน์อย่างไอ้เรื่องการขยายตัวของชุมชนเมืองใช่ไหมครับก็บริษัทที่ขายพวกวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่เป็นบริษัทใหญ่มีแนวคิดมีวิสัยทัศน์และสามารถสร้างของใหม่ๆมาตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ได้อย่างนี้ก็จะเป็นประโยชน์
อืม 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 ครับ อืม
นะครับหรืออย่างพฤติกรรมผู้บริโภคในอาหารการกินเดี๋ยวนี้กินข้าวนอกบ้าน
อืม
มากขึ้นสังสรรค์กับเพื่อนก็นอกบ้านไม่มีมานัดทำกับข้าวกินเองที่บ้านไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นธีม
ครับ ครับ อืม
นะครับเราก็จะดูว่าธีมแบบนี้อะไรมา
อืมหรือเรื่องสุขภาพ
ใช่ครับคนสนใจสุขภาพมากขึ้นออกกำลังมากขึ้นก็จะมีกิจการห้างร้านหรือบริการบางอย่างที่ได้ผลประโยชน์อันนี้ก็อาจจะไม่ใช่แค่ในเมืองไทยอาจจะหมายถึงเมืองนอกด้วย
อืม ครับ
นะครับอย่างของบลจ.บัวหลวงเองเนี่ยปี 59 นะครับเรามีคอนเซปต์ธีมการลงทุนที่เรามีมองไว้สำหรับปีนี้ก็คือสูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัย4
ฮะ สูงวัยสุขสำราญบริการปัจจัยสี่อ๋อ
บริการปัจจัย 4ก็คือเรื่องของคนสูงวัยมีความสำคัญมากขึ้นนะครับการแสวงหาความสุขให้ตัวเองนะครับเรื่องของธุรกิจบริการต่างๆเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของชีวิตนะครับแล้วก็ปัจจัย4ก็คือการกินดีอยู่ดีดูดีสุขภาพดีนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นสำหรับบลจ.บัวหลวงเราก็จะเลือกหุ้นเลือกแนวคิดต่างๆว่าหุ้นแบบไหนหรือกิจการแบบไหนธุรกิจแบบไหนที่มันอยู่ในคอนเซปต์แบบนี้
ครับ ครับ อืม อืม อืม
เราก็จะลงทุนแบบนั้น
อืม
นะครับถ้าคุณเชื่อวิธีคิดแบบเราคุณก็มาลงทุนกับเรานะครับอย่าไปลงเลยครับประเภทซื้อกองไหนบอกหน่อยโดยที่ไม่รู้เลยว่ากองนั้นผู้จัดการกองทุนเขาจะทำอะไรครับ
อืม ครับแล้วมีแนะนำไหมกองทุนที่ครบทั้งสี่อย่างที่ว่าเนี่ย
ก็บลจ.บัวหลวงเราจะมีกองทุนบัวหลวงปัจจัย4นะครับกองทุนกองนี้ก็จะลงในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกินดีอยู่ดีดูดีสุขภาพดีตามคอนเซปต์ที่เล่าให้ฟังครับ
อืม ตัวย่ออะไรครับ
ก็ B Basic เลยครับ
B Basic นะฮะอ่า
ใช่มีทั้งธรรมดาแล้วก็ที่เป็น RMF ด้วย
อ๋อครับอ่ะถ้าใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะครับเป็นการลงทุน5ปี7ปีเนี่ยพอเห็นน้ำเห็นเนื้อนะ
ก็เราเชื่อว่าอย่างนั้นครับ
ครับ